ค่ะเชิญอีกโรงเรียนค่ะส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนค่ะขึ้นบนเวทีเลย
เชิญเลยครับ อ่ามาคุยกันเรื่องดนตรีเลยครับครูแดนครับ
ค่ะ
ครับโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนกลับบ้านนอกดีกว่า
ค่ะ
ดนตรีก็ทำ แบบง่ายๆคือวงใหญ่นะก็มีทีมแซกมีขลุ่ยผสมผสานเข้ามาแล้วก็ส่งให้นักร้องร้อง แต่ต้องขอบคุณผู้ทำโน้ตแหละเราต้องมองถึงว่านักดนตรีเรามีความสามารถขนาดไหนเราก็ทำ ดนตรีแล้วก็เขียนส่วนให้ เท่าความสามารถนักดนตรีมันก็เลยดูฟังได้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดีได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะวงดนตรีของส่วนบุญโญปถัมภ์นะครับ
ค่ะ อ้าวค่ะ
ทีนี้มาถึงโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบสุราษฎร์ธานีคืนนี้เมื่อปีกลายนะครับตอนช่วงตรงก็มีเสียงดนตรีเสียง intro นะวงใหญ่ แต่ตัวอันโต้เนี่ยเป็นตัวหลักนะอันโต้เป่าสำเนียงดี เสียงดีไม่ว่าจะเป็นช่วงสโลหรือช่วงส่งก็ตามเป่าดีมากนะสโลเสียงดีสำเนียง
โอ้
ผู้หญิง
ดีนะฮะ
อ่าผู้หญิงอีกแล้ว
ก็ถือว่า ดนตรีก็ทำได้เรียบร้อยดีบ้านทำเนียบสุราษฎร์ธานีทำดีครับทำดีครับ
ค่ะ
ครับผมเอาตบมือ
เรื่องของการร้องค่ะพ่อชนค่ะ
การร้องนะครับ ผมพยายามจะจับผิดเธอในการใช้ภาษาอะไรต่อมีอะไร ปรากฏว่าไม่มีไม่มีผิดพลาดนะฮะไม่มีผิดพลาด
ส่วนบุญโญปถัมภ์นี่นะ
ใช้ภาษาได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
อ่าส่วนประโยชน์ธรรมไม่มีผิดพลาดถ้าใช้ภาษาได้ถูกต้องดีแต่ว่าถ้าจะให้วงเด่นจริงๆอะไรเด่นจริงๆการเลือกเพลงก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเด็กเสียงดีนะฮะเสียงใช้ได้แต่เขาไม่ได้แสดงความสามารถอะไรออกมาเลยเพราะเมโลดี้พื้นจริงๆเหมือนนักมวยที่ต่อยไม่เต็มหมัดนะฮะมันแพ้ชนะกันอยู่ที่เพลงโดยมาก
การเลือกเพลงสำคัญอันดับหนึ่งเลย
สำคัญอย่างยิ่งเลยฮะนะฮะแต่ว่าเด็กจะร้องดีนะฮะร้องดีแล้วก็แววเสียงดีใช้ได้เลยนะครับ
อ้าวค่ะอ้าวร้อง
สำหรับ
ส่วนบุญโย
ดี
สำหรับ
มัธยมบ้านทำเนียบครับ
พลังเสียงของหนูคนนี้ดีมากๆเลยฮะเสียงดีมากนะครับ แต่ว่าหนูเนี่ยนิดนึงที่หนูยังขาดความหวานไปหน่อยหนึ่งนะครับเพลงนี้ต้องร้องให้หวานจริงๆนะทั้งหมดนี่ยังห้วนไป
หนึ่ง ห้วนไปนิดหนึ่ง
ให้หวานหวานกว่านี้อ่า
ทั้งหมดยังไม่หวาน คือหวานขาดความหวานถ้าเป็นน้ำตาลคงคงขาดน้ำตาลไปหน่อยแต่ว่าขอขอยอมรับว่าเสียงดีมากๆลูกโชคดี
อ้าว
อ่า
อ่า
ดี
สูสีสูสี
เรื่องของโชว์ค่ะ
สมโยครับ วันนี้ กลับบ้านนอกดีกว่าครูครูมองในเรื่องของวิธีการคิดนะครับก็คือละครเรื่องหนึ่งจบในเพลงหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบอันนี้ทำได้ดีครับมาดูเรื่องเสื้อผ้าก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ไม่วุบวาบมากเกินไปนะฮะชุดนักร้องสีน้ำเงินก็ถือว่าตัดได้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ มาดูเรื่องรายการเต้นปีนี้กลับมาลายเต้นสวยนะครับแต่ก็ติดใจนิดนึงเห็น ผู้ชายไปให้อาหารอะไรนะไม่รู้สุ่มไก่จะมองหาไก่สักตัวก็ไม่เจอไก่ตัวละสองบาทสามบาทก็ซื้อมาลอยๆไว้ครูจะดูว่าโอ้มันให้อาหารไก่เรื่องตัวนักแสดงถือว่าเรื่องตัวได้เข้านะครับส่วนโชว์ไม่มีปัญหาวันนี้ทำดีมากครับ
อ้าว
บ้านทำเนียบครับคืนนี้มันปีกายนะครับเข้าเข้าวิถีชีวิตของของงานวัดฉากแรกครูโอเคด้วยพอขึ้นมาเรื่องเสื้อผ้าภาพไปวางมันเยอะไปนิดนึงการเบรกสีเนี่ยเราต้องเบรกสีให้ drop อันนี้มันสว่างไปมากนะครับต้องระวังเรื่องนี้วันนี้ต้องบอกว่าลิเกมาเร็วมากลิเกมาตั้งแต่ต้นงานเลยเพราะนั้นลิเกเขาจะไปเรื่อยเลยไม่รู้จะเล่นอะไรกันคราวนี้ก็จะบอกว่าเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาบอกว่ามองเห็นลิเกร้องจีบลิเกจีบแต่น้องไปยกและตัวลำขึ้นเนี่ยมันเอ๊ะไอ้นั่นลิเกหรือไอ้นี่ลิเก แล้วสิ่งหนึ่งครูอยากช่วยถ้าเป็นเพลงนี้ถ้าจะสมบูรณ์ที่สุดน้องในก้านกล้วยควรมานั่งดูหนังซะหนังไม่มีคนดูเลยวันนี้กลับมาแล้วก็ถือว่าเพชรเม็ดงามก็คงจะเป็นนักร้องที่เสียงเนาะโอเคแต่เรื่องโชว์กลับไปปรับปรุงแต่งนะแล้วยังมีโอกาสอีกปีนี้ต้องชมว่าเด็กหน้าตาสวยขึ้นนะสวยขึ้นกว่าทุกปีที่มาโดยเฉพาะนางเอกลิเกครับจะชมตอนท้ายว่าสวยมากๆครับขอบคุณครับ
และโรงเรียนที่หกที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้แก่ โรงเรียน มัธยมบ้านทำเนียบครับ
เราจะมาคุยกับโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์นะคะจากจังหวัดลำพูนก่อนดีกว่า
ถึงแม้วันนี้เราจะทำมาได้เราจะนำคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านไปปรับปรุง แล้วก็จะมาทำครั้งหน้าให้ดีที่สุดเจ้าขอบคุณเจ้า
พูดถึงผู้อำนวยการไหม
เจ้าก็ขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า ท่านผู้อำนวยการ และขอทุกๆท่านที่คอยสนับสนุนหมู่เฮามาโดยตลอดนะเจ้า
ไม่ต้องเสียใจนะครับเอาทำดีที่สุดนะครับ เอาความตั้งใจนี้ไป ปรับปรุงใหม่
ท่านผอ.คะรับปากหน่อยสิคะว่าปีหน้าจะมาค่ะ
ครับรับปากครับ
มามามาโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบนะครับ
ค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยไม่ไม่คิดว่าจะได้เข้ารอบก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ให้กำลังใจ
แต่ว่า โอกาสยังมีเราก็น่าจะได้มาเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่คณะครูบาอาจารย์ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบค่ะเป็นโรงเรียนที่หกเพื่อเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะคะนั่นคือโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าและยาสีฟันซิสเทมมา สองหมื่น บาทค่ะ
และสำหรับโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์ลำพูนนะคะจากจังหวัดลำพูนรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการนะคะทั้งสามท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะคะขอบคุณ
ครับ
ะ
น้องๆทั้งสองโรงเรียน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและสำหรับสัปดาห์หน้านะคะพี่ส้มโรงเรียน
สัปดาห์หน้านะคะโรงเรียนโคกสลุงวิทยาจากจังหวัดลพบุรีและอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
ค่ะ
สองโรงเรียนนี้ห้ามพลาดครับสัปดาห์หน้าสนุกสนานแน่นอน
กับหนึ่งรายการสองเวทีประกวดติดตามได้ในสัปดาห์หน้ากับชิงช้าสวรรค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ